เปิดแคมเปญสุดพิเศษกับทริป Train to เขาใหญ่ในวันที่ เจ็ด และ แปด มิถุนายนนี้กับโปรแกรมเที่ยวระดับ วี ไอ พี กับการเดินทางด้วยขบวนรถไฟดีเซลรางปรับอากาศด่วนพิเศษสู่เมืองโคราชกราบสักการะท้าวสุรนารี ลอดซุ้มประตูชุมพล อิ่มหนำสำราญไปกับภัตตาคารบุฟเฟ่ต์ณโรงแรมชั้นนำระดับ ห้า ดาว เยี่ยมชมอาณาจักรหุ่นเหล็กโคราช ศิลปะเศษเหล็ก เจ้าของผลงานหุ่นทุเรียนอุตรดิตถ์ เยี่ยมชมสถาปัตยกรรมชาวคริสต์ณวิหารเซนต์นิโคลัสเขาใหญ่ จากนั้นร่วมสำรวจชีวิตสัตว์ป่ากับกิจกรรมส่องสัตว์หากินกลางคืน ณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พร้อมกับการพักผ่อนท่ามกลางพื้นที่โอโซนอันดับ เจ็ด ของโลก วันที่ สอง สนุกสดชื่นเย็นสบาย กับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จากนั้นเยี่ยมชมประวัติศาสตร์เส้นทางรถไฟสายแรก อนุสรณ์สถานมหลักหิน รัชกาลที่ ห้า แล้วเดินทางต่อไปยังวัดหลวงพ่อโต สรพงษ์ชาตรี พระเอกตลอดกาลของวงการภาพยนตร์ไทย ผู้สร้างรูปปั้นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ปิดท้ายด้วยการเดินทางด้วยรถไฟด่วนพิเศษ บนเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สู่กรุงเทพมหานคร สำรองจองสิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพียงท่านละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จำกัดจำนวนเพียง สี่สิบ ท่านเท่านั้น แล้วพบกันนะครับ